เจ็ดเดือนผ่านไปหลังจากรับมอบเครื่องบิน F สิบหก เครื่องแรก นักบินกองทัพอากาศยูเครนโวย F สิบหก ไม่สามารถแข่งขันกับ ซู สามสิบห้า ได้ ความสัมพันธ์ของอเมริกายูเครนพลิกผันไปมาน่าเวียนหัว ขณะที่ลูกบอลกำลังตกใส่ส้นเท้ารัสเซียทำให้ทุกฝ่ายจับจ้องไปที่ปูตินว่าจะทำอย่างไรต่อไป
He's all dressed up today. Thank you very much. But right now, you don't, yeah, you're playing cards.
Cards. I'm very serious, Mister President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think?
You're gambling.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและยูเครนที่พลิกผันอย่างน่าเวียนหัวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับทำให้ทุกสายตานั้นจับจ้องไปที่รัสเซียอีกครั้งหลังจากที่ลูกบอลลูกนั้นเนี่ยครับมันไปอยู่ในมือของรัสเซียการส่งข่าวกรองและความช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐไปยังยูเครนจะกลับมาดำเนินการอีกครั้งและเครมลินนี่แหละครับก็ถูกขอให้ยอมรับข้อตกลงหยุดยิง สามสิบ วัน ซึ่งเคียฟได้บอกกับชาวอเมริกันไปแล้วนะครับว่าจะลงนาม ครั้งนี้นี่นะครับรัสเซียก็เลยถูกขอให้นะครับให้คำมั่นสัญญาเป็นครั้งแรกว่า จะไม่ขัดขวางและก็จะมีความชัดเจนนะครับในการทำสัญญาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยบอกไม่ได้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเผื่อรัสเซียมีการลงนามในเรื่องของการ สัญญาหยุดยิง สามสิบ วันท่านผู้ฟังครับนี่จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าเวียนหัวอีกครั้งหนึ่งจากการทะเลาะวิวาทกันที่ห้องรูปไข่นี่แหละครับในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ระหว่างเซเลนสกี้กับทีมงานเด็กแว้นของเขาเนี่ยครับเด็กแว้นของทรัมป์นี่แหละครับกับการละทิ้งกลยุทธ์ของทำเนียบขาวนี่แหละครับเรียกได้ว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมืออะไรก็ว่าได้ในการกดดันยูเครนให้ยอมรับในการตกลงเจรจาสันติภาพเลยครับหรือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันเป็นฉากหนึ่งของละครที่ทรัมป์และทีมงานของเขานี่แหละครับต้องการจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือว่าเป็นกลยุทธ์สำคัญของทีมหลังบ้านที่เขามีอะไรกันก่อนที่จะมาถึงการเจรจาพูดคุยที่เจด้าในครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองท่านผู้ฟังครับเซเลนสกี้นั้นแสดงความยินดีต่อข้อเสนอหยุดยิง สามสิบ วันของอเมริกาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่นะครับโดยกล่าวว่าประเทศของเขานี่แหละครับยอมรับข้อเสนอดังกล่าวและต้องการให้รัสเซียนี่แหละครับปฏิบัติตามตามข้อตกลงดังกล่าวด้วยซึ่งความสัมพันธ์ รัสเซียอยู่อเมริกากับยูเครนนี่แหละครับที่มันพลิกผันอย่างน่าเวียนหัวนี่แหละครับมันเลยทำให้ตอนนี้นี่นะครับทุกสายตานั้นจับจ้องไปที่รัสเซียอีกครั้งหนึ่งยูเครนนั้นต้องการตกลงหยุดยิงสามสิบวันขณะที่อเมริกานี่แหละครับก็เตรียมยกเลิกข้อจำกัดในเรื่องของการช่วยเหลือการสนับสนุนทางการทหารรวมถึงจะคืนความร่วมมือด้านงานข่าวกรองท่านผู้ฟังครับแรงผลักดันทางการทูตกลับเกิดขึ้นอีกครั้งกับยูเครนอย่างกระทันหันนี่แหละครับแม้ว่าทรัมป์ผู้เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวแต่มันก็ไม่ชัดเจนนะครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกหรือว่าอีกนานเท่าไหร่กว่ามันจะเกิดขึ้นความช่วยเหลือทางทหารของอเมริกาเนี่ยนะครับที่มันมีค้างอยู่ราวๆ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์อาจจะได้รับการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ฟังก์ชันสำคัญสำหรับอาวุธสำคัญอย่างเครื่องบินที่มีการใช้งานอย่าง เอฟ สิบหก นี่ครับข้อคาดว่าจะได้รับการฟื้นฟูท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้มันมีความวิตกกังวลในเรื่องของการใช้งานเครื่องบินนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก นะครับ เอฟ สามสิบห้า รวมถึงอุปกรณ์ทางทหารของทางฝั่งชาติยุโรปเองที่มีการใช้งานของอเมริกาเป็นจำนวนมากเพราะว่าสถานการณ์ถ้ามันกลายเป็นว่าอเมริกาไปอยู่ข้างกับรัสเซียเป็นเรื่องเป็นราวกับปูตินเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆนี่แหละครับมันทำให้อาจจะทำให้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้รับผลกระทบไม่เว้นเฉพาะเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับมันอาจจะเป็นถึงพวกระบบลูกจรวดแพทริออตนั่นแหละครับรวมถึงขีปนาวุธต่างๆอย่างขีปนาวุธ เอ็ม แอล อาร์ เอส นี่แหละครับรวมถึงอย่างขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นี่แหละครับซึ่งได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือจากอเมริกาถ้าเผื่อกรณีมันเป็นแบบนี้นี่แหละครับความช่วยเหลือความร่วมมือต่างๆเหล่านี้มันจะหมดไปนะครับก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องข่าวกรองที่อเมริกายกเลิกข้อมูลข่าวกรองที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับหลังจากที่ช่วงต้นสัปดาห์วันที่สามนี่อเมริกาได้ให้คำยืนยันว่าจะระงับการช่วยเหลือสถานการณ์ที่มันต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่สามถึงวันนี้วันที่สิบเอ็ด สิบสองนี่แหละครับมันทำให้การพลิกผันสถานการณ์นั้นมันรวดเร็วจากหน้ามือเป็นหลังมือมันทำให้ชวนเวียนหัวเหมือนกันกับกรณีที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับในเรื่องของ เอฟ สิบหก ที่อาจจะได้รับการฟื้นฟูในเรื่องของการอัปเกรดการดำเนินการเนี่ยแหละครับมันกำลังจะกลายเป็นปัญหาต่อไปเพราะว่าหลังจากที่ความขัดแย้งที่มันเริ่มขึ้นจากห้องรูปไข่นี่แหละครับมันทำให้ เอฟ สิบหก ได้รับผลกระทบไปด้วยในเรื่องของความล่าช้าที่อาจจะเกิดขึ้นจากการส่งมอบที่มันอาจต้องเลื่อนออกไปเพราะว่าการอัปเกรดนั้นอุปกรณ์ของอเมริกาไม่สามารถจัดการได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ได้รับผลกระทบรวมถึงความน่าเชื่อถือในเรื่องของการใช้งานจากนโยบายที่มันกลับไปกลับมาเนี่ยแหละครับมันทำให้ความน่าเชื่อถือมันไม่เกิดขึ้นอีกทั้ง หลังจากการใช้งานในเรื่องของ เอฟ สิบหก ในสนามรบจริงนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับดูนี้ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยครับมันไม่เป็นไปดังที่นักรบหรือว่านักบินของยูเครนคาดหวังเอาไว้ในช่วงก่อนกลางเดือนกลางปีก่อนที่มีความริเริ่มในการที่จะนำเครื่องบิน เอฟ สิบหก มาสนับสนุนยูเครนเพราะว่ากลับกลายเป็นว่าหลังจากใช้งานไปนี่แหละครับมันเริ่มมีผลกระทบมีเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่ากองทัพอากาศยูเครนตอนนี้โวยนะครับว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก นั้นไม่สามารถแข่งขันกับซู สามสิบห้า ของรัสเซียได้ท่านผู้ฟังครับหลังจากเจ็ดเดือนที่มีการส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยครับและก็มีการใช้งานจากเครื่องบินรุ่นที่สี่ลำดับแรกนี่เลยครับให้กับยูเครนโฆษกกองทัพอากาศยูเครนยูริอิกเนตนะครับได้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความสามารถของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก โดยระบุว่านะครับเครื่องบินเหล่านี้ไม่สามารถต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ซู สามสิบห้า รุ่นที่สี่บวกของกองทัพอากาศรัสเซียได้ การดัดแปลงที่ยูเครนมีนั้นมันไม่สามารถแข่งขันแบบตัวต่อตัวในการรบทางอากาศได้เราจำเป็นต้องมีแนวทางที่ครอบคลุมเนื่องจากว่าซู สามสิบห้า ของรัสเซียนี่แหละครับมันเป็นเครื่องบินเจ็ตที่ค่อนข้างใหม่และก็ล้ำสมัยซึ่งรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และก็เรดาร์บนอากาศในอุดมคตินะครับนอกจากนี้เรดาร์บนเครื่องบินสำหรับเครื่องบินของเราและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศนั้นก็มีความสำคัญเช่นกันเขาบอกว่าความสามารถของ เอฟ สิบหก ที่จัดหาให้กับยูเครนนั้นถูกตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยเครื่องบินเหล่านี้ได้รับการจัดหาจากทั้งเบลเยียมนะครับเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์ซึ่งเป็นผู้ซื้อมือสองโดยเครื่องบินเหล่านี้นี่นะครับได้รับรุ่นแรกๆในช่วงทศวรรษที่หนึ่งเก้าแปดศูนย์นั่นหมายความว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ส่งให้กับ ยูเครนนี่แหละครับมันเป็นต่อที่สามไปแล้วนะครับไม่ใช่เครื่องมือสองเครื่องบินรบเหล่านี้ไม่เพียงแต่พึ่งพาเรดาร์แบบสแกนเชิงกลที่ล้าสมัยเท่านั้นแต่ยังขาดระบบเชื่อมโยงข้อมูลลิงก์สิบหกซึ่งทำให้ความสามารถในการปฏิบัติการเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายกับสินทรัพย์อื่นๆนั้นมันมีจำกัดอย่างมากความหมายที่โฆษกกองทัพอากาศยูเครนต้องการจะสื่อก็คือการอัปเกรดเครื่องนั้นมันไม่ทันสมัยเท่าที่ต้องการอาจกลายเป็นเพราะว่าโครงเครื่องเนี่ยนะครับและอุปกรณ์นั้นมันหมดอายุการใช้งานการอัปเกรดจึงอาจเพียงพอใช้งานได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ก็ต่ำจากความคาดหวังซึ่งต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า เอฟ สิบหก ที่ชาตินาโต้ส่งมาให้นั้นมันเป็นเครื่องบินที่ปลดระวางแล้วและทำให้นักบินยูเครนเนี่ยนะครับผิดหวังซึ่งมันอาจเป็นความต้องการของอเมริกาเองแต่แรกที่ไม่ต้องการให้เครื่องบินรบยูเครนนี่แหละครับมันมีความเหนือกว่าทางฝั่งของรัสเซียแม้ว่าความล่าช้าครั้งใหญ่ในความพยายามของรัสเซียในการส่งเครื่องบินรบรุ่นที่ห้าอย่างซู ห้าสิบเจ็ดนี่แหละครับที่มันทันสมัยนั้นจะส่งผลเสียอย่างมากต่อความสามารถของหน่วยเครื่องบินรบชั้นนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบของจีนและก็อเมริกาที่มีความก้าวหน้าอย่างมากในปัจจุบัน แต่เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่เก่าแก่แล้วนะครับยูเครนนั้นเสียเปรียบอย่างล้นหลามนะครับเมื่อนำเซ็นเซอร์หลักมาเป็นตัวอย่าง เรดาร์ array ที่สแกนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ไอ บิส อี ของซู สามสิบห้า นี่นะครับไม่เพียงแต่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากกว่า สอง ทศวรรษเท่านั้น แต่ยังมีขนาดใหญ่กว่าเรดาร์ เอฟ สิบหก ในยุคสงครามเย็นถึง หก เท่า ขณะที่เรดาร์ array ที่สแกนด้วยระบบกลไกรุ่นเก่านี่นะครับมันมีความเสี่ยงสูงต่อการถูกรบกวนในสนามรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความกังวลของนักบินยูเครนเกี่ยวกับข้อจำกัดของ เอฟ สิบหก นี่ที่มันต่างแตกต่างกันสิ้นเชิงกับความหวังสูงที่เคยแสดงไว้นี่นะครับก่อนหน้านี้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้นี่นะครับมันจะมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมเพราะว่าเคยคิดเอาไว้นะครับว่าเมื่อมี เอฟ สิบหก นั้นเราจะชนะสงครามนี่ก็คือคำพูดของยูริอิกเนตนะครับโฆษกกองทัพอากาศกล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยเน้นว่านะครับระบบป้องกันภัยอากาศที่จัดหาโดยชาติตะวันตกรวมถึงระบบขีปนาวุธแพทริออตของอเมริกาที่ถูกทำลายไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับในการโจมตีทางอากาศของรัสเซียมันไม่เพียงพอที่จะปกป้องน่านฟ้าของยูเครนได้อีกต่อไป ดินแดนของประเทศความยาวของพรมแดนนั้นกว้างใหญ่นะครับแนวหน้ายาวถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร เขากล่าวเสริมนะครับว่า เอฟ สิบหก นี่นะครับมันอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันภัยอากาศและสามารถใช้ในพื้นที่ที่ได้รับการคุ้มครองโดยระบบต่อต้านอากาศยานภาคพื้นดินอย่างแพทริออตนี่แหละครับที่มันยังไปไม่ทั่วถึงเพราะว่าระบบภัยอากาศป้องกันภัยอากาศที่มีอยู่ของยูเครนปัจจุบันนี่แหละครับมันมีอยู่เพียงหกระบบเท่านั้นเองเพราะถ้าเผื่อมันถูกทำลายไปนี่แหละครับหรือว่าลูกจรวดมันหมดไปนี่แหละครับมันก็อาจจะมีเครื่องบิน เอฟ สิบหก นี่แหละครับเป็นระบบป้องกันภัยอากาศเคลื่อนที่เพิ่มเติมแต่กรณีที่มันไม่สามารถใช้งานได้และไม่สามารถไปต่อกรกับซู สามสิบห้า ได้ของรัสเซียนี่แหละครับมันอาจจะทำให้แนวหน้านี่แหละครับการสู้รบในแนวหน้ามันอาจจะมีปัญหาท่านผู้ฟังครับ การที่รัสเซียเริ่มปัดฝุ่นแล้วก็นำเครื่องบินลาดตระเวน เอ แวค เอ ห้าสิบ นี่แหละครับขึ้นบินเป็นครั้งแรกในรอบหกเดือนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะครับมันอาจเป็นสัญญาณเผชิญหน้าของกองกำลังทางอากาศที่ยูเครนนี่แหละครับก็มีเครื่องบินทั้ง เอฟ สิบหก และก็มิราจ สองพัน นี่แหละครับทำให้รัสเซียนี่แหละครับอาจต้องทำการเครื่องบินรบมากขึ้นต่อจากนี้ไปเราอาจจะได้เห็นเครื่องบินรบรัสเซียนี่เลยครับบินมาโจมตีด้านลึกของยูเครนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะพื้นที่ด้านตะวันออกรวมถึงตะวันออกเฉียงใต้นี่นะครับไล่เลียงมาแต่เคอร์ซอนซาเปอริเซียจนถึงโอเดสซานี่เลยครับซึ่งถูกโจมตีแทบทุกวันจากสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นี่แหละครับรัสเซียนั้นก็หวังจะยึดพื้นที่บริเวณแถบนี้ให้ได้มากที่สุดนี่แหละครับก่อนที่จะมีการเจรจาเพราะนั้นการปฏิบัติการโจมตีที่เกิดขึ้นทุกวันทุกวันนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นพื้นที่ที่การเผชิญหน้าของกองกำลังทางอากาศของทางฝั่งทั้ง รัสเซียและก็ยูเครนนี่แหละครับมันอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นเลยทำให้นักบิน F สิบหก ของยูเครนนี่แหละครับแสดงความกังวลมากขึ้นหากต้องเผชิญหน้ากับเครื่องบินรัสเซียหลังจากที่ใช้งานมาแล้วเจ็ดเดือน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ